นี่กอนี้มาแล้วนะกอนี้มาแล้วไง ไม่ออกแล้ว กำลังตุมุติมิพี่น้องนี่ออกแล้วออกแล้ว มางวดที่แล้วยังบ่ออกทั้งคู่ แต่ทางนี้จะยอดยอดเล็กเนาะแถวนี้เออแถวนี้บริเวณนี้จะยอดเล็ก มา เก็บกัน รถเขาก็วิ่งไปวิ่งมาหึมหำหึมหำวันหยุดเนาะภูสเก โอ้โหโอ้ยอน นี่ไงบวบพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามันหัก เออ อยากหักยากขันคากับต้นเก่ามันนะ โอ้ หักยากพี่น้องขันคานะ โอ้ เออ เออ เออกำลังออก ตรงนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้มาเก็บมันเออไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง หลายกำลังออก แม่นหมดนี่ ออกแล้วแต่ว่าเฮาสิบ่เก็บอันลายดอกมื้อนี้ฮะ เออ เลาะเบิ่งให้มันลอยก็ลอยอีหลีนี่เห็นมันนี่ เออ ตุมุติมิ พันธุ์นี่ยอดมันจะอ่อนน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เก็บหลายเด้ปีที่แล้วคนมาเออมันเฒ่าปะหัวค่อยผู้ เออ หลายคัก มักพอดีหวบเห็นไหม แต่พอดีหวบพอดีหวบนะพี่น้องนี่ก้านนะก้านนะเออ ใหญ่คัก เออ นี่ก็ได้ โอ้ งามคักพี่น้องเลย ลาย โอ้เดี๋ยวพาหมูมาเก็บ กำลังออกคนน่ะ นี่ทีนี้ เออ ลาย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  งาม ย้อนแสงพี่น้อง ก่อนนี่เลย เออ ตรงนี้พี่น้อง งามนี่แค่แค่สามกอเลยในมือค่อยนี่สามกอ สามกอก็เลียกินพุ่นพี่น้องเออ หลายคัก เออ โอ้อันนี้ก็ได้ เออ รุ่นแบบกำลังแบบ สิบสามสิบสี่อะไรนะเออ รุ่นเอ๊าะซิงซิง เออสาวซ้ำน้อยอะรุ่น รุ่นผู้สาวซ้ำน้อยเด้อผักกูดรุ่นนี้พี่น้อย เออ เอ๊าะเอ๊าะซิงซิงรุ่นผู้สาวซ้ำน้อยผักกูดก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่รุ่นผู้สาวซ้ำน้อยแหละรุ่นนี้ รุ่นผู้สาวซ้ำน้อยสิบสามสิบสี่แล้วผักกูดรุ่นเนี่ยเออเนาะว่าคือข่อยปะ กูดรุ่นผู้สาวซ้ำน้อยเอาไปเก็บหัวหน้า ข่อยสิมาเก็บอยู่ เห็นไหม <laughs> โอ้ข่อยจะห้องรุ่นผู้สาวซ้ำน้อยมันตุมุติมินะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเออ มันตุมุติมิดีเออ ก็เป็นไงเลยเนี่ย ยังแตกมาหลายอยู่ โอ้ไม่ได้ใส่ถุงมือ ก่อนบาดมือพี่น้อง มันอยากเหนียวรุ่นเนี่ยถึกฝนน้ำเนี่ย กูถึกฝน กำลังออกกำลังแตกฝนตกมาใส่พอแตก เนี่ย กอมันน้อยๆเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะพาหมูมาเก็บพี่น้องเลยคนเมื่อยเมื่อยคนเมื่อยเป็นอิสมอย ปวดกระตุนกระตู เฮ็ดงานเลยโคะเลยคอยอ่ะอ่าอืม หักหมดละ ขั้นเด็ดธุรกิจ รวบเอารวบเอารวบ โอ้ซ้ำหมด อืม ซ้ำหมดซ้ำหมด โอ้ยหินมันคาบหินนั่นละมันตัวจกยาก จกยากเลยเอาคอยง่ายๆ โอ้เห็นมาหินมันบาดมือเขา เออ เออ หินบาด อยากจกยากน้องเลย จกยากจกยาก ก็มักกินแต่รุ่นนั้นนี่แหละคอยนะ เออบาดมือคอยหิน มันอยากเอายากพี่น้องเอ้ย หินบาดมือ ถุงมือแห้งบริใส่มือแห้งแหล่ๆ อุ้ย นี่เด้ โอ้ยก่อนนี่คักพี่น้องเลย พออยากหวบทั้งกอ ราคามันบาดมือเฮานี่เดี๋ยวแป๊บนึง หวบตรงนี้มันคัก โอ้ เออ รถ หวบเอาหวบเอา ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะแล้วเราค่อยเก็บมันงวดหน้างวดหน้ามันจะได้โตๆหน่อย แต่ที่จริงก็เก็บได้หนุนกอนุ่นเบลเลอร์เบล่าเลยตรงนั้นนะเออ เอาไว้ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นผักติ้วนะ ผักติ้วฝรั่งนะนี่จะเอาเด็ดไป ใส่ต้มปลาก็ได้นะเออใส่ต้มปลา เออใส่แกงอะไรพวกนี้ก็ได้ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆนะพี่น้อง เปรี้ยวเหมือนใบมะขามอ่อนนั่นแหละ เราเอาไปใส่แกงเห็ด ใส่ต้มปลาช่อนต้มปลานิลได้ เออ อร่อย แทนใบมะขามอ่อนเนี่ย ผักติ้วฝรั่ง มันยังยอดไม่ใหญ่ไม่ยาว เต็มเลยใช่หมดเลยนะเนี่ย เออ นี่คือผักติ้ว ติ้วฝรั่ง นี่พี่น้องออกแล้วพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอุ้ยกำลังงามพุ่นนะ เห็นบ่เห็นน้ำกันบ่พุ่นนะ แม่นมืดนี่ โอ้ย ดงผักกูดฝรั่งซัดซัด พุ่นนะ อุ้ย กำลังงามพี่น้องเนี่ยดีจะค่อยมามื้อนี้เนาะ ดงนี้เออ พอดีเก็บเลยเนี่ยโอ้รองเท้าเปียก เออ เหยียบมันซะเนาะพุ่นน่ะกำลังงามๆพี่น้องเนี่ยกำลังพอดีเก็บเลยเนี่ย เดินมาเก็บข่อยเดี๋ยวป่ะเนี่ยพอสะอ่อนน้ำบ่เนี่ย บ่อ่อนซ่อนน้ำข่อยเนี่ยบ่ โอ้รถคือเล่นวุ่นๆแต่ก็เห็นคลิปยามใดกันเลยพี่น้อง หมวกแดงมันลาย หมวกน้อยหมวกแดงลาย เราสวยเลือกได้นะเนี่ย เห็นคลิปยากยากแต่รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันเนี่ยใช่อืม เขาบริโนอนเขาตาลายพี่น้องเอ้ย เอ้ย กอนั่นกอนั่นเรือกินนะพี่น้อง เอ้ย เก้าขาบ่เก้าขาบ่ กำหอบกำหอบเลยเออ เออให้เขาไปเลือกเอาอย่างนั้นพี่น้องน้ำรองเท้าเขาเปียก เหลือกินนะพี่น้องกอนั่นกอนั่นเออ เออ เก็บไปโม่ ต้องคอยนั่งทับมันกี่คอยก้าวขาบ่ออกคนน่ะ อู้ หิวเข่าว ตำมือข่อย น้อยบ่เอามันดอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นสวยเลือกได้ยามเพิ่นเพิ่นมีหลายเพิ่นละสวยเลือกได้เอ้ย ก็นั่นละ ยังต้องเอาดอก ยอดนะ โอ้พี่น้อง เออ เออเฮ้ย เออเออเออนะยอดหนึ่งยอดหนึ่ง ยอดใหญ่ๆโอ้โอ้ยพี่น้อง เออ เออ ทางนี้ก็ได้ เออโอ้โอ้ค่อยก้าวขาบอกพี่น้อง ค่อยก้าวขาบ่ออก โอ้นะโอ้ วัวลัววัวลัว เออ เก็บไปให้เขาเอาหมวกมันออกเองนะพี่น้อง เขาบ่มีเวลา เฝ้า ค่ำละ โฮโก้มันท่า หมาท่าพี่น้องหมาหมานี่ละมนท่า มันคิดฮอดแล้วคิดฮอดแม่แล้ว ลูกชายเขาคิดฮอดข่อยแล้ว เฝ้านำ เออตำแยตำข่อยละตำแยป่า ตำแยป่าตำ ก่อนนี่ ก็มากินแนวนี้ข่อยให้ยาวๆจังซี่จังซี่ เออ เออ ก่อนนี่ดิ มันใหญ่บ่สม่ำเสมอกันแล้วมันหวบบ่ได้ โอ้ตำแยป่าตำข่อยคนเก็บหุ้ยเลยพี่น้องกินนี่ เออ แสงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยมันมืดเลยเนาะ ห้าโมงแลง เฝ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบอีกเนาะพี่น้องอีกรอบเนาะ พอดีเก็บมื้ออื่น โอ้ รุ่นกอดๆนี่แป๊บเดียวว้ายแค่บ่อนนี้บ่อนเดียวพี่น้อง อืม มันยาวบ่สม่ำเสมอกัน เรียกเก็บยาก รุ่นเอ๊าะเอ๊าะซิงซิง ผู้สาวส่ำน้อยเนาะพี่น้อง รุ่นแนวนี้ เอาไว้ให้มันนั่นซะ ตรงนี้ก็พอตรงนี้เด้อพี่น้อง มันกำลังออกหั่นละ ค่อยมันออกบ่สม่ำเสมอ เออ นี่ ออกไม่สม่ำเสมอกันเนาะ นี่ โอ้ย ข้อยปวดหลังพี่น้องเอ้ย ข้อยก้มบ่ได้ปีนี้ จักข้อยเป็นอะไร เออ เออ พอดีส่ำนี้ ข้อยมักเก็บแนวนี้ โอ้ย ปวดหลังแฮง รองเท้าเปียก รองเท้าเปียก ให้เขาไปเก็บหมวกเอา เขามีหน้าที่มาเก็บให้เขา เก็บให้เพื่อน เก็บให้เพื่อน เขาไปล้างเอาไปเลือกเอา กินแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว เอาแค่บ่อนนี้บ่อนเดียว คือเต็มแล้ว เอาละ ข้างใน ข้างในออกได้ เห็นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึง ข้างในออกแล้ว เห็น เห็นหมด เดี๋ยวจั่งลงไปเก็บมันทางด้านพุ้นพี่น้อง มื้ออื่นจั่งมา บ่ไหวแล้ว มืดแล้วมื้อนี้ มืดแล้ว มืดแล้ว มื้อนี้เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง เออ คลิปนี้เอาส่ำนี้ ดอนนี้ดอนเดียวนี่ ข้างล่างข่อยนี่ยังเหลืออีกตั้งหลาย ข่อยคร้านเก็บแล้ว ข่อยบ่ไหว เดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่นมาเก็บ ปวดหลังแฮง อืม อัวรัว อัวรัวอีก อ้อๆ ซิงๆ รุ่นนั้น นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้แบบสิบสาม สิบสี่ อันนี้สิบสาม สิบสี่ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ได้นะพี่น้องนี่ รุ่นแบบโคตรๆ รุ่นยาวๆ นี่ เออ เอาเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ เอา เอาผักกูดมาให้ บ๊ายบาย